สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Light of Your Life นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาประจำเดือนมีนาคม 2563 ของชาวราศีกุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 12 มีนาคมนะคะ การทำนายดวงรายเดือนแบบนี้นะคะ จะเป็นการทำนายแบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงเป็นไปได้ยากนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยอย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะแล้วไปติดตามแฟนเพจของอาจารย์หุยกับ Mayflower กันด้วยนะ อาจารย์มีดวงรายวันทำนายทุกวันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับดวงในช่วงเดือนมีนาคมนี้ของชาวราศีกุมนะคะ สำหรับไพ่ใบแรกนี้นะคะไพ่ในตำแหน่งตนุของชาวราศีกุมในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ คุณได้ไพ่ Knight of Wands นะคะไพ่ Knight of Wands นะคะบอกว่าชาวราศีกุมในช่วงนี้จะอยู่ไม่ค่อยเป็นที่นักนะคะ จะมีเรื่องของการเดินทางพบปะสังสรรค์พบปะผู้คนเนี่ยมากหน้าหลายตาเลยทีเดียวนะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นไปเพื่อการงานเพื่อการค้าขายนะคะ หรือเพื่อหาติดต่อ connection อะไรใหม่ๆนะคะ มีโอกาสที่จะได้พบผู้คนมากหน้าหลายตาน่าสนใจนะคะ มีกิจกรรมนู่นนั่นนี่ทำตลอดนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยจะเรียกว่าค่อนข้างมีไฟในการเรื่องของการทำงานนะคะ มีไอเดียแปลกใหม่นะคะ มีแบบเหมือนกับว่า คุณจะมีแรงบันดาลใจในการทำงานในเรื่องของการทำภารกิจต่างๆเนี่ยนะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ แต่ไพ่ที่อยู่ตรงกลางนี้ก็จะเป็นไพ่อีกใบหนึ่งที่เป็นตัวคุณเหมือนกันนะคะไพ่ Knight of Swords นะคะ เป็นไพ่ Knight ทั้งคู่นะคะ อันนี้บ่งบอกว่าตัวคุณเองต้องระวังในเรื่องของแบบความใจร้อนความวู่วามไว้นิดนึงด้วยเหมือนกันนะคะนะแล้วก็พยายามที่เราอ่ะอย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางมากนักนะเราต้องหัดฟังรับฟังคนในทีมรับฟังคนอื่นบ้างนะคะ อย่าพยายามเอาชนะหรือว่าแบบเอาชนะแค่แบบว่าเป็นคนเดียวอะไรประมาณนี้เพราะว่าการทำงานต้องทำเป็นทีมต้องไปด้วยกันนะคะ มีโอกาสในเรื่องของการเดินทางแบบฉุกละหุกฉุกเฉินแบบฉับพลันอะไรเงี้ยค่อนข้างบ่อยนะคะ ระวังอุบัติเหตุรถชนรถเฉี่ยวอะไรพวกนี้เข้ามาด้วยนะ ต่อมานะคะไพ่ในภพกดุมภะนะคะ คุณได้ Five of Wands นะคะ เรื่องของเงินเงินทองทอง แล้วก็เรื่องของรายได้ผลประโยชน์ต่างๆอ่ะอาจจะเป็นสาเหตุให้คุณอ่ะมีปากเสียงนะคะ มีเรื่องไม่ลงรอยกับคนอื่น มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับผู้คนรอบข้างอ่ะได้ง่ายเลยทีเดียวนะคะนะใครที่ทำงานแบบว่ามีหุ้นส่วนอะไรพวกนี้ก็ระวังมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันไม่ลงตัวกันนะคะ ช่วงนี้รายจ่ายต่างๆนะเวลามันมาเนี่ยมันมาแบบว่าทีเดียวพร้อมๆกันหลายๆอย่างเลย มันทำให้คุณรู้สึกหัวหมุนเหมือนกันเพราะว่าคือรายจ่ายทุกอย่างมันดูจะสำคัญไปหมดแล้วคราวนี้มันก็ทำให้คุณไม่สามารถที่จะจัดลำดับเรื่องของแบบจะจ่ายอันไหนก่อนจะควักกระเป๋าให้อะไรก่อนดีอะไรแบบนี้เข้ามาอยู่เรื่อยๆพยายามตั้งสตินะคะนะตรงนี้นิดนึงนะโอเคต่อมานะคะไพ่ในภพสหัชชะนะคะคุณได้ไพ่ Knight อีกเหมือนกันแต่เป็น Knight of Pentacles นะคะไพ่ใบนี้นะคะบอกว่าถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เพื่อนฝูงสังคมรอบข้างเนี่ยคุณจะมีโอกาสที่จะได้รู้จักกับผู้ใหญ่เพศชายนะคะอาจจะเป็นวัยใกล้ไล่เลี่ยใกล้เคียงกับคุณนี่แหละนะจะเป็นคนที่ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะคะแต่เขาอาจจะเป็นคนเงียบๆหน่อยไม่ค่อยโชว์พราวไม่ค่อยชอบโชว์แบบความสามารถส่วนตัวอะไรนะแต่เป็นคนมีฐานะมีเงินหาเงินเก่งนะคะนะคุณสามารถที่จะขอคำปรึกษาอะไรต่างๆจากเขาได้นะคะเพียงแต่ว่าเขาจะตอบหรือไม่นั่นก็แล้วแต่คำถามคือเขาอาจจะไม่ชอบแบบตอบคำถามแบบงี่เง่าหรือโง่ๆอะไรอย่างนี้สักเท่าไหร่นะคะช่วงนี้นะคะกับเพื่อนฝูงนะคะคุณอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันนักนะเพราะต่างคนต่างก็มีภารกิจส่วนตัวกันค่อนข้างเยอะนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพพันธุนะคะคุณได้ Three of Wands นะมีเกณฑ์ว่าถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับบ้านช่างห้องหอนะคะนะดูเหมือนว่าคุณกำลังมองหาบ้านใหม่หาที่อยู่ใหม่นะคะหรือว่ามองหารถคันใหม่แบบนี้อยู่ด้วยนะคะแต่ว่าเป็นลักษณะของการแบบศึกษาไปก่อนดูไปก่อนนะคะยังไม่ถึงกับว่าจะต้องย้ายหรือว่าอยากจะได้อยากจะจ่ายเงินอะไรแบบภายในเร็วๆนี้นะคะ นะต่อมานะคะ ไพ่ในภพปุตตานะคะคุณได้ Eight of Wands นะคะไพ่ไม้เท้าอีกแล้วนะ ช่วงนี้นะคะใครที่มีบุตรหลานบริวารนะคะนะก็คุณก็จะได้ข่าวจากเขาหรือได้รับรู้ว่าชีวิตของเขาจะก้าวหน้าขึ้นไปอีกระดับนะคะมีเรื่องของการยกย้ายเดินทางนะคะอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนโรงเรียนไปสอบเข้าได้แล้วต้องย้ายไปอยู่หอที่อื่นอะไรทำนองนี้นะคะแต่ชีวิตเขาก็จะมีลักษณะของเรียกว่าสังคมของเขาก็จะขยายตัวมากขึ้นนะคะนะจากเพื่อนกลุ่มเดิมก็จะมีเพื่อนมากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะมีโอกาสด้วยว่า ลูกหลานบริวารเหล่านี้ก็จะนำเขาเรียกว่าความสำเร็จหรือความภาคภูมิใจบางอย่างมาให้คุณด้วยนะคะ โอเคต่อมานะคะไพ่ในภพอรินะคะคุณได้ไพ่ The Fool ถ้าจะมีอะไรที่เป็นอุปสรรคในชีวิตของคุณขึ้นมาบ้างในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะก็น่าจะเป็นในเรื่องของแบบบางทีมันมีบางจังหวะชีวิตคุณเหมือนแบบ เขาเรียกว่าเหมือนแบบเตลิดมากเกินไปอะค่ะคือเหลวไหลมากเกินไปนักนะคะคือพอมีเรื่องของการต้องเดินทางไปนู่นมานี่แล้วบ่อยๆอะไรเงี้ยบางทีคุณก็เหลวไหลแวะที่นู่นแวะที่นี่อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ลืมทำงานทำการหรือว่าเรื่องของเวลาก็จัดสรรได้ไม่ลงตัวนะคะเพราะมัวแต่คิดห่วงแต่เรื่องกินเรื่องเที่ยวอะไรแบบนี้มากเกินไปนะคะก็พยายามจัดระบบจัดระเบียบจิตใจตัวเองไว้นิดนึงนะคะว่ายังต้องทำงานยังมีภารกิจต้องรับผิดชอบอยู่ ต่อมานะคะไพ่ในภพปัตตนิหรือเรื่องของความรักคู่ครองนะคะคุณได้ Seven of Wands นะคะ สำหรับคนโสดนะคะคุณอาจจะเข้าไปแบบคุณอาจจะชอบคนที่ มีเสน่ห์มากๆอะนะคะเป็นไปได้ว่า คนที่คุณชอบเนี่ยคุณ อาจจะต้องมีศัตรูเยอะหน่อย นะคะนะซึ่งศัตรูแต่ละคนนี่ค่อนข้างแข็งเลยทีเดียวนะ คุณก็ไม่น้อยหน้าเขาเหมือนกันแต่อาจารย์จะบอกว่าถ้าหากว่าคุณแบบ กล้าที่จะจีบเขากล้าที่จะตื้อเขาอะไรอย่างเงี้ยนะอาจารย์ก็มองว่าคุณก็มีโอกาสสำเร็จเหมือนกันนะคะส่วนคู่ที่มีสำหรับคนที่มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะคะ ช่วงนี้แฟนคุณอาจจะ ภารกิจเยอะนิดนึงนะคะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณสักเท่าไหร่นะคะนะก็ อย่าเพิ่งไปเซ้าซี้อะไรกับเขามากกันแล้วกันนะแล้วก็คนที่คู่ไหนที่ยังคุยหรือว่าความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนเนี่ยอาจารย์มองว่าความสัมพันธ์นะคะของคุณเนี่ยมันไม่น่าจะมีแค่2คนหรอกมันอาจจะมีคู่แข่งหรืออาจจะมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะซึ่งอาจารย์มองว่าคุณก็น่าจะเป็นตัวเต็งนะเพียงแต่ว่าคุณอย่าเพิ่งท้อไปก่อนก็แล้วกันน่ะนะคะไม่ใช่ว่าแบบเห็นคนมาแบบว่ายื้อแย่งกันเยอะๆแล้วคุณก็แบบคิดไปเองว่าตัวเองแบบไม่ดีพอแล้วก็แบบจะถอยอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เชียร์ให้คุณสู้นะ ศึกครั้งนี้คุณมีสิทธิ์ที่จะได้แบบ กำชัยชนะได้คนที่คุณต้องการนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพมรณะนะคะคุณได้ Four of Pentacles นะถ้ามันจะเจ็บป่วยอะไรกันขึ้นมาสักอย่างในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยอาจารย์ว่าสาเหตุมันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเหมือนแบบคุณเขียมกับตัวเองอ่ะเหมือนงกกับตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะทานอาหารก็ทานแต่ของซ้ำๆราคาแบบถูกๆหรือว่าแบบว่าทานหรือว่าพฤติกรรมของคุณก็เป็นพฤติกรรมซ้ำซากอะไรอย่างเงี้ยไม่ยอมลงทุนเพื่อสุขภาพของตัวเองบ้างนะคะก็หาอาหารเสริมหรือทานผักทานผลไม้ที่มีความหลากหลายนะคะนะอย่ามัวแต่งกกับตัวเองเลยนะคะเพราะว่ายิ่งช่วงนี้เนี่ย ไข้หวัดโควิดมันก็ลำบากนะเนาะเราจำเป็นต้องมีภูมิคุ้มกันที่แบบว่าค่อนข้างแข็งแรงนะพยายามทานอาหารเสริมหรือทานอะไรให้มันดีๆหน่อยนะคะจะได้ไม่เป็นโรคเนาะคนที่นั่งทำงานนานๆนะคะหรือว่าอยู่ในอิริยาบถใดนานๆเกินไปเนี่ยให้ระวังโรคออฟฟิศซินโดรมไว้บ้างกับบางคนนะคะนะบางคนนะอาจจะแบบคลำร่างกายพบแบบว่าเป็นเจอก้อนแข็งๆหรือมีเนื้องอกนะคะตามใบหน้าร่างกายศีรษะในช่องท้องหรือว่าช่วงขาอะไรประมาณนี้นะก็ควรที่จะแบบว่าไปหาหมอตรวจให้เรียบร้อยนะคะว่าตกลงเป็นอะไรกันแน่มันจะลุกลามรุนแรงหรือเปล่าก็ต้องให้หมอตรวจให้ดูนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพสุภะนะคะคุณได้ไพ่ Judgment นะคะไพ่ Judgment นะบอกว่าช่วงนี้ผู้ใหญ่ของคุณนะกำลังพิจารณาคุณอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะคะคุณมีโอกาสที่จะถูกแบบพิจารณาในเรื่องของผลงานพิจารณาเรื่องของระดับเงินเดือนนะคะนะเจ้านายของคุณอาจจะแบบ ขุดงานเก่าๆหรือเอาเรื่องเก่าๆขึ้นมาเคลียร์ขึ้นมาให้คุณจัดการต่อนะคะหรือเอามาพิจารณาคุณอีกทีนึงอะไรแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะคะคุณจะได้รับการพิจารณาบางสิ่งบางอย่างจากผู้ใหญ่นะคะแล้วก็ ใครที่มีคดีความกันอยู่เนี่ยคงอาจจะได้ขึ้นลงขึ้นศาลฟังคำตัดสินกันภายในเดือนมีนาคมนี้แล้วแหละนะคะซึ่งถามว่าผลทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นยังไงนะคะอาจารย์ต้องบอกว่าอย่างนี้เลยแล้วว่าดีไม่ดีไม่รู้แต่ที่แน่ๆเลยนะคือมันจะตรงเป๊ะกับสิ่งที่คุณเคยสร้างทำไว้อะคุณทำดีก็ได้ดีถ้าคุณเคยทำอะไรผิดพลาดไว้ก็ตามนั้นเลยนะคะต่อมานะคะไพ่ในภพกรรมะนะคะคุณได้ไพ่ The Empress นะคะไพ่ใบนี้นะคะบอกว่าในเรื่องของการงานคุณกำลังก้าวหน้านะมีเรื่องของการขยายตัวในเรื่องของการงานนะคะนะยิ่งโดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแบบของกินของใช้นะคะสินค้าเกษตรนะคะแล้วก็สินค้าที่เกี่ยวข้องกับแม่และเด็กนะคนท้องอะไรพวกนี้นะคะนะช่วงนี้ก็ มองได้ว่าแบบว่ามีเรื่องของการ ความก้าวหน้าเข้ามาเกี่ยวข้องอะนะใครค้าขายก็เงินทองเข้าดีเลยทีเดียวนะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะนะเจ้านายเพศหญิงนะคะจะให้การสนับสนุนคุณมากเป็นพิเศษนะต่อมานะคะไพ่ในภพลาภะนะคะคุณได้ Queen of Wands นะคะช่วงนี้โชคลาภต่างๆนะคะจะมีเพื่อนผู้หญิงหรือว่ามีผู้ใหญ่เพศหญิงเนี่ยนะคะเอาเข้ามาให้นะคะหรือว่าเป็นช่องทางเป็นสะพานเป็นสื่อเป็นตัวสื่อให้คุณเนี่ยได้รับนะคะอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณได้รับโชครับลาภก็คือการช่วยเหลือนะคะคือยิ่งคุณช่วยเหลือคนอื่นมากเท่าไหร่อ่ะคุณก็จะได้รับในสิ่งที่แบบสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นโชคเป็นลาภเป็นแบบสิ่งที่เหนือความคาดหมายมากเท่านั้น ไพ่ใบสุดท้ายนี่นะคะ Seven of Swords นะคะจะเป็นไพ่ ที่บอกถึงดวงของคุณในช่วงเดือนเมษายนแบบคร่าวๆนะคะช่วงเดือนเมษายนเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องแบบใช้ไหวพริบพลิกแพลงในการแก้ไขปัญหาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคุณไม่อาจจะใช้วิธีธรรมดาในการแบบว่าแก้ไขปัญหาได้ละนะคะอาจจะมีเรื่องของการแบบ คล้ายๆอาจารย์อันนี้ยกตัวอย่างนะคุณอาจจะถ้าหากว่าอยากจะให้เรื่องทางราชการมันเร็วขึ้นอาจจะใต้โต๊ะนิดนึงใส่ซองนิดนึงอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะนะถ้าหากว่าคุณอยากจะเอาชนะคู่แข่งคุณก็อาจจะต้องเหมือนแบบต้องแบบว่าต้องแอบสืบเขาหรือต้องจ้างนักสืบหรืออะไรทำนองเนี้ยนะคะ แล้วเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยนะเหตุการณ์รอบๆตัวคุณนะคุณจะใช้ไหวพริบแบบธรรมดาธรรมดาแก้ไขไม่ได้นะคนที่เข้ามาอยู่แวดล้อมตัวคุณก็เรียกว่าทริกกี้อยู่พอสมควรนะคะมารยา108เล่มเกวียนเลยทีเดียวนะคุณจะแบบว่าคุยกับเขาธรรมดาธรรมดาคุณกลายเป็นไก่อ่อนแน่นอนอะนะคุณต้องแบบต้องรับคมเขี้ยวของคุณไว้บ้างนะระวังทรัพย์สินสินค้าต่างๆจะสูญหายโดนยักยอกเงินทองสูญหายได้นะในช่วงเดือนเมษายนนะคะก็ถ้าจะหากว่าจะมีอะไรมากกว่านี้ก็เดี๋ยวรอฟังคลิปต่อไปของชาวราศีกุมก็แล้วกันนะคะ นะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับดวงของชาวราศีกุมในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะใครสนใจจะดูดวงกับอาจารย์หุยก็ติดต่อได้ทาง Line ID แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ซึ่งอาจารย์จะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้นะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย